ทำงานแล้วทำมาแค่นี้พอละ
เพื่อน
เริ่มสตาร์ทจากหน้าป้ายอะ
อันนี้มันโดนค้างไหมนี่
นี่ผอจำได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทักเลยวันนี้พาสภามหาลัยเข้ามา
อ๋อแล้วแล้วแล้วมามาเป็นความรู้หรือว่าจะไปทำ
เป็นความรู้เลยแล้วไปขยายผล
ไปขยายผลนะครับ
ให้นักวิชาการเขาได้เห็นว่า
ขอเจ้าหน้าที่หรือทางชมรมแนะนำหรือปลาสลิดร้านไหนที่มันไม่เค็มอะ
กระบวนการ อืม
นู่นไงอาจารย์นั้นคนเดียวรู้หมดนะ
ที่ที่ที่อาบไม่ต้องอาบน้ำเกลือมากเลยครับ
ถามอะไรฮะ นู่นน่ะอาจารย์นั่นเลยนะฮะ
ก็ไม่เค็มอ่ะที่นี่เขา
เมื่อ อุ้ยแต่บางร้านเค็ม
เหรอ
ลองให้ทอดนะใคร
เออ
เพราะว่าเขาเขา
เนี่ยร้านนี้เค็มป่ะเขาถามว่าร้านไหนไม่เค็ม
เขาชอบ
ปลาสลิดเค็มไหม
ร้านนี้เค็มป่ะ ปลาสลิดอ่ะไม่เค็ม เนี่ยอาจารย์เขาถามเนี่ยเค็มป่ะ
เออเนี่ยพอดีเลยเนี่ยมองพอดี
ทอดให้กินตวงนี่
เออถ้าถ้ากินตัว
ยากินทอดนู่น
คือถ้าเขาขายดีแล้วเนี่ยควรจะส่งเสริมให้มี option ทางเลือกมา
อืมมาจากโรงเรียนอะไรจ๊ะ
สามชุกรัตนะ
โรงเรียนสามชุกแล้วนี่นะสามชุกรัตนะ นี่ยาวถึงไหนเนี่ย
ดูหมดเลยค่ะ
กิโลไหม ครูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ แม่เด็ก
แม่เหรอเฮ้ยแม่กับลูก
ใช่ไหมดูดิ ไปหนึ่งเลยยัง ไปหนึ่งเลย